คนอังกฤษรับประทานมันฝรั่งมากถึง สามหมื่นแปดพัน ตันทุกสัปดาห์ โดยหนึ่งในมันฝรั่งยอดนิยมและดีต่อสุขภาพที่สุด คือเฟรนช์ฟรายอบ โรงงานในฮอลแลนด์แห่งนี้ผลิตเฟรนช์ฟรายอบ และไม่ใช่แค่เล็กน้อย แต่เป็นหนึ่งในผู้ผลิตรายใหญ่ของโลก เริ่มแรกมันฝรั่งทั้งหมดต้องถูกคัดแยกตามขนาด ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าความยาวของมันฝรั่งที่พอเหมาะคือ แปด เซนติเมตร มันฝรั่งที่หล่นจากตะแกรงนี้จะถือว่าเล็กเกินไป ขณะที่มันฝรั่งซึ่งใหญ่เกินจะหล่นจากตะแกรงนี้ก็จะประสบชะตาเดียวกัน ในโลกของมันฝรั่ง ขนาดเป็นเรื่องสำคัญ การเขย่าจะขจัดดินส่วนมากออกจากเปลือกมันฝรั่ง และส่วนที่เหลือจะถูกกำจัดออกในเครื่องล้างขนาดใหญ่ที่บรรจุน้ำเกลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตร มันฝรั่งที่ลอยขึ้นมาด้านบน คงจะจบการเดินทางแค่นี้ สำหรับหัวมันชั้นยอดที่ผ่านมาได้ ก็ได้เวลาทำความสะอาดผิวกันแล้ว พวกเขาใส่มันฝรั่งลงไปในถังนี้ทีละครึ่งตัน เริ่มแรกไอน้ำจะถูกปล่อยเข้ามา จากนั้นเมื่อมันฝรั่งร้อนกลิ้งออกมา อากาศเย็นจะทำให้เปลือกของมันปริออก สิ่งที่เหลืออยู่คือเปลือกที่ลุ่ยและง่ายต่อการปอก มันฝรั่งเน่าที่เล็ดรอดผ่านหูผ่านตามาได้จะถูกคัดออกด้วยมือ หลังผ่านกระบวนการไป ยี่สิบ นาที จะเหลือแต่มันฝรั่งชั้นดีเท่านั้น และนี่คือสิ่งที่รอพวกมันอยู่ เมื่อมันฝรั่งถูกดันผ่านตะแกรงคมๆที่ความเร็ว หกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง มันจะกลายเป็นชิ้นเล็กๆจำนวนมหาศาล แต่นี่ก็ยังไม่การันตีว่าพวกมันจะผ่านมาตรฐาน ยังมีการทดสอบอื่นๆตามมานี่เป็นเรื่องของขนาดอีกครั้ง ชิ้นที่เล็กเกินไปจะถูกเป่าทิ้งขณะที่ไหลผ่านกระแสอากาศ ชิ้นที่ได้มาตรฐานจะมุ่งหน้าไปที่เตาทอด แต่ก็ยังถูกจับตามองโดยคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะอ่านภาพที่อัตรา หนึ่งพัน ภาพต่อวินาที และค้นหาชิ้นใดก็ตามที่มีรอยดำ หลังจากผ่านมาหลายด่าน ชิ้นที่โชคร้ายก็ตกม้าตายในรั้วสุดท้าย ในที่สุดมันฝรั่งเหล่านี้ก็รอดมาได้ อนาคตของมันปลอดภัย พวกมันจะถูกทอดในถังที่บรรจุน้ำมันทานตะวัน ถังสูง เจ็ด เมตร สามารถทอดมันฝรั่ง สิบ ตันได้ในหนึ่งชั่วโมง สามนาทีต่อมา พวกมันกลายเป็นสีทองอ่อนๆ และกรอบพอเหมาะสำหรับนำไปอุ่นในเตาอบที่บ้าน ขณะที่เคลื่อนตัวผ่านห้องความเย็นเหล่านี้ มันฝรั่งจะถูกทำให้เย็นและแช่แข็งที่อุณหภูมิลบยี่สิบองศาเซลเซียส ครั้งต่อไปที่คุณจิ้มเฟรนช์ฟรายด์อบขนาด แปด เซนติเมตรลงในซอสมะเขือเทศ ลองนึกถึงการผจญภัยของมันและชิ้นอื่นๆที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง